กลับมาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Movie Guru ครับ
และนี่คือช่วง Digital Home Entertainment พูดถึงเรื่อง Hollywood HD TV เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้มีการให้ข้อมูลว่าวิธีการเข้าไปชมภาพยนตร์ในห้องสมุดที่ใหญ่มากของเรียกว่าคลังแสงเลยนะ ของภาพยนตร์ระดับแถวหน้าของฮอลลีวูดถึง 6 สตูดิโอด้วยกันนะหนังหลายเรื่องเราสองคนอยากจะไปดูแต่เราหาไม่ได้แต่ข้างในนี้เขามีอ่ะปอ
แต่วันนี้ Movie Guru นะครับ อย่างที่สัญญากันไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว คือเราจะนำหนังดีๆ จาก Hollywood HD TV มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้
ใช่ครับ
พี่เฮนรี่มีเรื่องอะไรมาแนะนำครับ
เข้ากับบรรยากาศออสการ์ขอนำเอาหนังเรื่องนี้มานำเสนอดีกว่า เป็นผลงานของพ่อมดฮอลลีวูดสตีเฟนสปิลเบิร์ก
อือฮึ
ที่เขากำกับหนังเรื่องนี้สุดชีวิตของเขา จนถูกเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์ถึง 12 สาขา แล้วก็ได้มา 7 สาขารวมถึงภาพยนตร์ยอดเยี่ยม แล้วเป็นหนังขาวดำด้วยนะปอ
เอาหนังเรื่องนี้กี่ปีแล้วฮะ
โอ้โห 22 ปีละ ปี 1993
แล้วเราจะไปหาดูได้จากไหน
Hollywood HD TV
เท่านั้นใช่ไหมครับเรื่องราวเป็นยังไงพี่เฮนรี่เล่าให้ฟัง
ถูกต้องกับ
หน่อย
Schindler's List เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงมากของเยอรมัน
อือฮึ
แต่ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำนั้น เรียกว่าเป็นบุรุษที่ปิดทองหลังพระ โดยการช่วยเหลือพวกเหล่าเชลยที่ถูกกักกันอย่างเหี้ยมโหดอยู่ในค่ายกักกันเชลย ชาวยิวที่นาซีนั้น เก็บพวกเขาไว้เพื่อทุกข์ทรมานส่งเขาไปในห้องแก๊สเพื่อให้ตายจับไปทดลองนานาประการนั่นแหละ
อือฮึ ก็อย่างที่เราเคยรู้ๆกันมาใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป็นหนังที่ยิ่งใหญ่มากเลยกับ Schindler's List นำแสดงโดยพี่เลียมนีสันด้วยรู้ป่ะ
โอเลียมนีสัน
ใช่
ปีนั้นสปิลเบิร์กกำกับ Jurassic Park ด้วย
ถูกต้องเรียกว่าได้ปีนั้นได้กล่อง แล้วก็ได้ทั้งเงิน
โอ้ได้ออสการ์ตั้ง7สาขา Jurassic Park ทำเงินได้มาก
ใช่ มหาศาลมาก
สมกันแล้วที่เป็นพ่อมดแห่งฮอลลีวูด
แต่ปอมันมีประเด็นหนึ่งหลายคนอาจจะทิ้ง message ใน Facebook เราแล้วบอกว่าไม่อยากดูหนังแนวดราม่ามีหนังบู๊ของพี่เลียมไหม
อือฮึ
ปรากฏว่ามีครับเรื่องนี้
วันนี้เราก็จะแนะนำหนังบู๊ของพี่เรียมหนึ่งเรื่องเลยคือ
อีกเรื่องหนึ่ง Batman Begins
Batman Begins ผมขอบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเป็นแบทแมนเนี่ยถือว่าเป็นภาคหนึ่งของแบทแมนเป็นจุดเริ่มต้นของแบทแมนซึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยพี่เลียมเนี่ยเล่นแบทแมนได้ดุดันมาก
ถูกต้อง
แต่หาดูยากมาก
ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้นั้นเราไปชมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Schindler's List กันก่อนดีกว่าครับ ช่วง Digital Home Entertainment สนับสนุนโดย Hollywood HD TV สำหรับภาพยนตร์ Schindler's List เรื่องนี้ดัดแปลงจากนิยายที่ตีพิมพ์เมื่อปีคริสตศักราช 1982 ของนักเขียนชาวออสเตรเลียโทมัส คินเนลลี่ที่ชื่อว่า Schindler's Ark แต่เมื่อตีพิมพ์ในสหรัฐอเมริกาก็ใช้ชื่อว่า Schindler's List โดยเล่าเรื่องราวของออสการ์ ชินเลอร์นายทุนเยอรมันหน้าเลือดที่กลับกลายเป็นผู้ช่วยเหลือชาวยิวจำนวนพันกว่าคนให้รอดพ้นจากการสังหารหมู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และเรื่องนี้ยังถูกจัดเป็นหนึ่งในหนัง 100 ภาพยนตร์อเมริกันที่ดีที่สุดตลอดกาลอีกด้วยนะครับและ Hollywood HD TV ก็เป็นอีกทางเลือกในการเข้าไปเลือกชมหนังในคลังที่ตอบโจทย์การดูหนังเลยนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือเข้าไปดูที่ www.hollywood-hdtv.com นะครับ
มาถึงช่วง Movie Guru Highlight แล้วครับคุณผู้ชม
Movie Guru Highlight นะครับปอก็เป็นประเพณีของเราก็จะมีสกู๊ปเกี่ยวกับข่าวบันเทิงทั้งโลกเนี่ยที่ฮอตที่สุดมีมาเสนอนะครับทุกสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างใหม่ๆเรื่องซุบซิบหรือข่าวคราวที่น่าตื่นเต้นเรามีมาฝากสัปดาห์ที่แล้วยังมี MV Music Video นะครับ Penguins of Madagascar มาฝากด้วยซ้ำไป
แล้วเรื่องสำคัญที่สุดคือวันพรุ่งนี้ออสการ์แล้วฮะ
อ่ะ ครั้งที่ 87 เพราะฉะนั้นไฮไลท์สัปดาห์ต่อไปมีเรื่องมาเมาส์กันครับ
มีออสการ์มาเมาแน่นอนครับแต่ตอนนี้ไปชมเรื่องราวที่น่าสนใจกับช่วง Movie Guru Highlight ที่เรานำมาฝากกันในสัปดาห์นี้กันครับ
ช่วง Movie Guru Highlight
Nicely done.
ส่งตัวอย่างออกมาเรียกน้ำย่อยแล้วนะครับสำหรับหนังสายลับย้อนยุค The Man from U.N.C.L.E. จากการกำกับของกายริชชี่ที่มาพร้อมหนุ่มกล้ามใหญ่มาดสายลับเฮนรี่คาวิล
Not very good at this whole subtlety thing, are you?
He'll be like this for 20 minutes. Can't touch. Don't make me put you over my knee.
So you want to wrestle?
No, I did not say that.
Shall we?
Come on! Hold on, cowboy!
For a special agent, you're not having a very special day, are you?
Why don't we start with your name? 47.
ส่วนใครที่ชอบความมันของหนังแนวไล่ล่าฆ่าไม่ยั้งตัวอย่างใหม่เรื่อง Hitman Agent 47 ก็ออกมาเอาใจคอหนังแอคชั่นเช่นกันครับ
Look, I know this is going to sound strange because it is. He's an engineered human being. Stronger, faster, more intelligent than normal people. They're called agents.
ปิดท้ายด้วยเบื้องหลังการถ่ายทำเจมส์บอนด์ลำดับที่ 24 ตอน Spectre ในบรรยากาศของความหนาวเย็นที่ประเทศออสเตรียครับ
It's very surreal. It looks like a painting, especially from a guy like me. I'm from the inner city. I grew up in the inner city. It's my first time ever on a mountain. <laughs>
I'm quite nervous at the moment, but I'm really excited and looking forward to starting the film.
The thing that Sam and I talked about was how we're going to top Skyfall, so it's going to be Spectre. And so far, it's a good start. I think we're going to continue the history of the Bond films and making things that are exciting for the audiences to look at. And what could be more exciting than to be on top of the world?
ปอครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วนะครับกับรายการ Movie Guru วันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ V Hotel ครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าจากเอสปรีนะครับและที่สำคัญต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเรา
สำหรับท่านใดอยากจะติดตาม TAPE ที่ออกอากาศแล้วนะครับหรือรวมถึงกิจกรรมที่สามารถร่วมสนุกกับเราได้นะครับทาง URL Facebook ของเราคือ www.facebook.com/moviegurutv3sd ครับ
ตอนนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในรายการ Movie Guru ทุกวันอาทิตย์เวลา 22.45 น.ถึง 23.15 น.ทางช่อง 3 SD ช่อง 28 เพราะเราจะช่วยให้คุณดูหนังเก่งขึ้นสวัสดีครับ
เก่งขึ้นสวัสดีครับ